กับข้าวอย่างนี้นะเขา
ใช่ไหมพี่ติ๊กวันนั้นหนู
ไม่รู้
ที่ไปเที่ยวเขื่อนบอกสากาโมโตซัง
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sakura by Japan นะคะ วันนี้มาเก็บเห็ดค่ะ ดูเห็ดก่อนนะคะ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยประวัติศาสตร์ไม่เคยปีนเขา ก็เลยเป็นโสมหน้าแบบนี้แหละค่ะ <laughs>
เขาอะไรนะที่ตัวไปปีนครั้งแรกอ่ะ
เขาคิชกูฏค่ะ เคยไปปีนครั้งแรกนั้นคือปีนตามบันได เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยแบบนี้ แบบนี้คือแบบโสตาย <laughs> ค่อยๆปีนแล้วก็เก็บเห็ดมา แต่ภูมิใจมากได้เห็ด
อันนี้อะไรมันไลฟ์สดหรือเปล่า
YouTube ค่ะ ได้เห็ดมันชื่ออะไรนะพี่
โคโมโช
เพน โคโมโช มันน่ารักมากเลย น่ารักเหมือนคนไลฟ์เลยใช่ไหมคะ
สาธุ
<laughs> สาธุ มีคนสาธุ กินข้าวยังไม่ลง เดี๋ยวขอพักเหนื่อยสักเหงื่อหยดก่อน เหงื่อหายหยด นี่กินหมูทอดกับฮอทดอกนะคะ ห่อข้าว อุ้ยน่ากินมากเลย ข้าวอัญชัน หนูอัญชันมาจากไหนอ่ะ
จากพี่เก๋
อ๋อที่เราได้มาเราต้มหมดแล้ว
อ้าวของพี่ติ๊กอ่ะ
ยังอยู่ที่บ้าน
โอ้ย นี่คือเสบียงเรานะคะ ใส่กระเป้มา ในป่าเราก็จะมีเห็ดนะคะ หาเห็ดให้สักดอกก่อนนะ
นี่เด้
แต่ไม่รู้ว่าเห็ด
กองนี่
โอ้ย อันนี้มันคอหัก ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย เอาเนี่ยเอาไปหมดแล้วเนี่ย แต่ที่นี่ไม่เอาค่ะ เพราะว่ามันไม่สวย
อ๋อ
ไม่เปล่าหรอกมันมีให้เลือกเยอะ
ในป่ามีให้เลือกเยอะเลยไม่เอามัน เอาแต่ดอกตุมๆมันไปกินนะคะ
เจ้ากองสุดได้ว่าไปเก็บเห็ดว่ะ
อันนี้คือ กำบังลมกำบังแดดของเรานะคะกำลัง
วันนี้มีเรียนภาษาญี่ปุ่นวะ
แล้วคนอื่นๆได้เยอะกันหรือยังเอ่ย รู้
ได้ตั้มนะ
ฮะ
ได้แค่เนี้ย
เนี่ยพี่จอยได้เยอะ
หญิงมาไล่กับข้าวนี่ไปไล่อะไรตรงนั้น
โอ้ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนี่ว่า ทำไมแยกสองถุงแล้วหนู ดอกเท่ากับดอกแก่เหรอ
ของพี่
โอ้ย ดอกใหญ่มากเลย สวย
มันคนเก็บ
ได้แค่เนี้ย
มีแต่คนได้ดอกใหญ่ๆว่ะ ของเราได้ดอกเล็กก็กินว่ะ
เขาได้นิดเดียวอยู่ในกระเป๋า
จำได้อยู่เนาะไอ้นั่น
เหรอ
ได้ถุงแค่เนี้ย
เจ้าผมได้ไปเก็บคือมาแต่ว่าพยาฟังกำลังตื่นจ้ะ
สวยสวยค่ะสวย มีแต่คนเก็บได้สวยๆแต่เราได้ดอกขายาวๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวส่งลูก
เขาไม่เอาไง
<laughs> ดูเห็ด เขาไม่เอาไอ้เราไอ้ที่เขาไม่เอาเราก็เอามาหมด <laughs> เขาบอกว่าแบบนี้เขาไม่เอา
หนูไอ้ยิงเอามาหมดเลยเหรอ
เอามาหมดเลย
หนัก
มันหนักตะกร้าเลยขาดเห็นไหมตะกร้าคอขาด
มันไม่หอม
มันฝรั่
เออมันหนัก
ทิ้งก็ได้หญิง
เอาทิ้งไปเลยเนาะ
ออกแล้วก็ทิ้งไว้นี่แหละมันย่อยสลายได้ไงตะข้อง
เออ ไอตะข้องต้องเอากลับไปเดี๋ยวปูดาให้ปูซ่อม
ก็ข้องทิ้ง
ทิ้งเห็ด
เดี๋ยวทิ้งเขาก็
เอาเห็ดทิ้ง เอาดอกข้าวเท่ามันทิ้งไป
นก หมู ไก่ กินนกหรือต้องไปกิน นี่ป่นกินให้
หัวตุ้ยกะ
ไม่มีน้ำล้างมือเลยค่ะ
นี่นี่อ่ะ
มัน
ยิงไลฟ์สดเนี่ย
อ๋อ ไลฟ์สดค่ะ หนูซัง ติ๊กซังขอบคุณค่ะ พี่ต้อย พี่เพนซังสวัสดีค่ะ นกจัง คนนำทาง
โตไกโด
ไก่ตัวไก่
เอาเนี่ยยังนะน้ำพริกอะ
เออ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกตำ
แจ่ว
น้ำพริกเจียว น้ำพริกหนุ่ม เผ็ดกลางๆ เผ็ดปานกลาง
เราตำน้ำพริกแซ่บแซ่บว่ะ
ให้ชิมดู
ไข่
ไอ้หญิงมันบอกว่ามันตำแซ่บแซ่บ
ลองจิ้มดูชิมดูนะคะ
เก่ง
เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย อีเพนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายหนูสั่งบ๊ายบายโอ้กินข้าวแก้มตุ้ยตุ้ยกันทั้งนั้นเลย เรากินยังไม่ลงเราเหนื่อย <laughs> หอบ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ